I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned.
สวัสดีครับแบบพบกับเมฆนะครับ เป็นยังไงบ้างนี่ผมก็ เรียกว่าไฮไลท์ตอนแรกของต้นคลิปไปวันว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนกันไงบ้าง ก่อนจะชมคลิปนี้กันต่อนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม มาวันนี้เรามาพบกันคันนี้กว่าว่ารถอะไรนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามอีกคันหนึ่งนะครับอ่ามาดูกันอ่าเจ้า Xpander นะครับ จี ที สีดำอันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ไม่มีค่าสีสำหรับสีดำนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปสีดำในของรีวิวผมเท่าไหร่แต่บอกไว้คันนี้เป็นไงบ้างอ่ะเป็นไง แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ เรียกว่าสวยงามเลยสำหรับสีดำนี้ครับ แต่ก็จะบอกกับลูกค้าก่อนเสมอว่าสีดำจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะ ไม่ว่าจะลูกค้าจะอยากต้องเพิ่มการเคลือบแก้วหรืออะไรก็แล้วแต่ผมแนะนำว่าการเคลือบแก้วช่วยการดูแลรถสีดำได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าอะไรคือ รถสีดำเองนะปกติแล้วอะเราจะอาจเห็นฝุ่นเห็นอะไรเห็นรอยง่ายนะครับ เลยจะแนะนำว่าลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการที่จะทำพวกเคลือบแก้วอะไรอย่างนี้ไม่ก็มีราคาพิเศษให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับผมแหมนั่นแหละโอเคมาเรามาดูกันก่อนแล้วกันว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันบ้างสำหรับการรีวิวเจ้า Xpander จี ที คันนี้นะอย่างแรกเลยนะครับ ด้านบนตัวอักษร Xpander นะครับ Xpander ลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีโครเมียมนะครับ สีดำด้านดำเงานะครับ ตัวอักษรตัว X นี่ก็แล้วแต่ว่ามันในชุดจะเป็นสีดำ หรือว่าเป็นสีสติ๊กเกอร์สีแดงมานะครับผม คอนเซปต์ของคันนี้แล้วกันคอนเซปต์ของคันนี้ลูกค้าต้องการที่ได้เงาเงานะครับ เหมือนไม่ว่าจะเป็นเหมือนคิ้วขอบข้างที่เป็นโครเมียม หรือว่าสัญลักษณ์ตัว Mitsubishi เองที่เป็นโครเมียมนะครับเรียกว่าเข้ากันเข้าเซ็ตเลยแล้วกัน แล้วก็มีตัว C ด้านนี้หน้านี่เห็นไหม คอนเซ็ปต์ก็คือเป็นโครเมียมตัดกระดำเงาเรียกว่าเวลาล้างรถเอี่ยมๆแล้วโหแบบโคตรชื่นใจอ่ะครับรถรถสีดำนะครับผมมาถัดมานะครับ หลังจากด้านล่างลงมาไปถึงที่เจ้าป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนอันนี้เป็นของ Ralliart นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ยังอยู่ช่วงอยู่ในโปรนะครับ ใครจองอยู่ในเดือนนี้นะครับ รับไปเลย ป้ายทะเบียน Ralliart เดือนหน้ายังไม่รู้ว่าโปรจะเป็นอย่างไรแต่เดือนนี้มีแถมให้ทุกคันแน่นอนนะครับผม ต่อมานี่เลยสเกิร์ตจากไรเดอร์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมว่าเลยว่า daylight คันนี้ผมชอบ daylight สวยนะดูนะ ปึ๊บอ่าตอนนี้คันนี้ไม่ได้ต่อเป็นแบบ daylight ไว้ขอโทษทีนะครับคันนี้ต่อกับไฟหรี่ไว้นะครับข้อดีของการต่อไฟหรี่ก็คืออะไรคือ ตัวไฟ แอล อี ดี จะมีอายุการใช้งานสูงกว่าเจ้าตัวเวลาเราต่อกัน daylight ไว้กันเนาะเพราะว่าอายุการใช้งานทั้งหมดเราต่อเป็น daylight ไว้เลยอ่ะเจ้าตัว แอล อี ดี ตัวเนี้ยมันก็คือเรียกว่าอายุการใช้งานมันจะมันจะถูกใช้งานไปเยอะเนาะแต่ถ้าตัวนี้ก็คือใช้งานกลางคืนก็ถึงเปิดติดขึ้นมาละกันนะครับผม ต่อมาไฟหน้าครับคันนี้ไฟหน้า แอล อี ดี เราอัปเกรดให้นะเป็นออดอัปเกรด แอล อี ดี สามหมื่น ลูเมนนะครับพร้อมกับการตั้งไฟหน้าให้นะครับไม่ต้องห่วงว่าไฟถึงจะเป็น สามหมื่น ลูเมนเรียกว่าสว่างละกันเนาะสว่างมากๆเลยสำหรับตัวนี้แต่ถ้าลูกค้า ติดตั้งกับที่ไม่ดีไปละกันมันจะเรียกว่าจะมีปัญหาเรื่องอาจจะเคยเห็นว่าเอ้ยทำไมมันแยงตาจังเลยนะแต่คันนี้บอกเลยว่าเราตั้งไฟให้อย่างดีนะครับเรียกว่าตั้งมา ไฟส่องถนนได้อย่างดีแล้วไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางด้วยน่าเราเกเป็นไงบ้างนะครับผมมาเราต่อดูด้านข้างแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม เอ้า เอ๊ะใครมานอนอยู่นี้ฮัลโหล โอเคมาเรามาดูด้านข้างแล้วกันนะครับคันนี้นะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะลายใบพัดเรียกว่าทรงจะเป็นแบบว่าแนวสปอร์ตสปอร์ตแล้วกันเป็นลายใบพัดห้าก้านนะครับสำหรับตัวนี้ สีเป็นเรียกว่าเป็น diamond cut ละกันก็คือสีหน้าเงาตัดกับสีดำนะครับ มากระยัง Bridgestone Utopia นะครับตัวนี้เรียกว่าทั้งนุ่มทั้งเงียบแล้วก็เกาะถนนดีด้วยนะครับสำหรับนี้อ่ามาดูด้านข้างต่อนะครับสำหรับเจ้าไรเดอร์นะครับตัวนี้นะครับสีนะครับเป็นสีดำเงาล้วนๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ตัดกับขอบแดงขึ้นมานะครับเพื่อให้ตัว มันเรียกว่ามีความสปอร์ตขึ้นมาแล้วกันเนาะไม่ดูเรียบๆเกินเดินไปนะครับด้านท้ายนะครับมี ยี่ห้อด้วยของเป็นไรเดอร์นะครับเห็นเด่นชัดอยู่ตรงนี้นะไงสวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม คันมาถึงด้านบนละกันตัวนี้ เบ้ามือเบ้ามือนะครับเป็นเบ้ามือสปอร์ตนะครับ Kevlar นะครับลาย Kevlar เรียกว่าเพิ่มความสปอร์ตแก่ตัวรถเลยนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นโครเมียมเองนะครับแต่หรือจะเป็นดำก้านดำเงานะครับทรงเองก็จะมีตั้งแต่ทรงที่เป็นแบบว่าเบ้ามือเต็มอย่างนี้นะครับหรือว่าปกติผมจะเรียกว่าทรงสปอร์ตของมันละกันหรือว่าจะเป็นทรงที่แบบว่าเรียกเป็นปีกนกขึ้นมานะครับจะเป็นปีกนกขึ้นมาด้านบนก็ขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนเลือกได้เข้ามานะครับ เวลาถ้าไม่แต่งรถไม่จะส่งให้ลูกค้าดูเสมอว่าลูกค้าชอบแบบไหนยังไงนะครับลูกค้าออกแบบรถเองได้นะครับผมแม่ขึ้นมาด้านบนนะครับ อันนี้กันศาสตร์กันศาสตร์ก็มีสองทรงอยู่เช่นกันนะกันศาสตร์ก็มีทรงสปอร์ตที่เป็นแบบนี้นะครับที่ผมชอบเนี่ยคือทรงสปอร์ตมันก็จะมีตัดขอบโค้งเข้ามาแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นแบบเต็มก็มีนะครับขึ้นอยู่ที่ลูกค้าชอบเลยว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนหรือยังไงนะครับผมแหมต่อมาก็มีถึงส่วนของฟิล์มนะครับฟิล์มเป็นของ American Auto นะครับตัวนี้เรียกว่าเข้มนอก สายในนะครับกันร้อนดีมากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นนาโนเซรามิกนะครับกันร้อนดีแล้วคาร์ตัวนี้ติดครึ่งหน้าเป็นหกสิบด้านหลังอันนี้หกสิบเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ว่าเรียกว่า อยากจะให้ดูด้านในเดี๋ยวมาดูด้านในกันอีกทีเดี๋ยวผมถ่ายตอนเย็นให้ดูว่า ขับตอนกลางคืนเป็นยังไงนะครับเรียกว่าสุดๆตัวนี้เรียกว่าขับสบายนะครับไม่ว่าจะกันกลางวันก็กันร้อนดีนะครับผมอ่าไปไหนมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อด้านในแล้วกันว่าด้านในรถเรามีอะไรบ้างนะครับมา ตั้งกล้องทางนี้เอ่ย ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าพูดเสมอนะครับ scuff plate นะครับ scuff plate สองชั้นนะครับ scuff plate สองชั้นเองตัวนี้มันดียังไงนะครับ scuff plate สองชั้นจะเป็นตัวที่เรียกว่าการรอยเตะแล้วกันเนาะถ้าสำหรับรถที่ไม่มีเราอาจจะเคยสังเกตว่าตามขอบอะไรพวกนี้จะมีรอยเตะเข้าไปนะครับจะเป็นรอยขีดข่วนรอยดำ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 เต็มไปหมดเพราะว่า ไม่ได้มีตัวป้องกันตัวสีรถไว้นะครับข้อดีของเขาอันนี้ก็คือเราบอกว่าการที่มีสองชั้นนะครับมันจะกันตั้งแต่ด้านล่างเลยไหมด้านที่เราจะชอบเตะกันบ่อยๆก็คือสองช่วงนี้นะครับจะโดนเตะบ่อยนะครับก็กันเรียกว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าจะทำอันตรายต่อสีรถเราละกันนะต่อมาถัดไปด้านใน พรม วี ไอ พี เรียกว่าตัวนี้เป็นอย่างดีแล้วกันหลายคนจะถามว่า ห้า ดี หรือ หก ดี อะไรไม่รู้ผมบอกว่าไม่รู้สิงานผมไม่รู้เป็น ห้า ดี หรือ หก ดี จะบอกว่า เกรดตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ เรียกว่าเหยียบไปนี่อย่างเรียกว่าอย่างนุ่มอ่ะนั่งแบบว่าถอดรองเท้านี่ฟินมากในการนั่นนะแถมยังมีตรงนี้ด้วยบางคนวางของนี่เห็นไหมสามารถวางของตรงนี้ได้นะครับผมใส่ของถอดอะไรไว้เล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะใส่พวก อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับสามารถวางไว้ได้นะครับจอหน้าจอต่างๆนะครับก็มีตั้งแต่หน้าจอข้างหน้าเป็น Android นะครับขนาดสิบนิ้วนะครับสามารถเล่น YouTube Netflix ก็ได้นะครับอ่าเป็นไงบ้าง แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีของกล้องหน้าอีกจริงๆกล้องหน้ามันต้องติดอยู่แล้วแต่พอดีมันจะสอดอยู่ด้านบนเนื่องจากตัวเนี้ย ฟิล์มของเราเองนะครับ ยังเรียกว่าเพิ่งติดไปแล้วกันเนอะต้องรอประมาณ สามถึงห้า วันถึงจะสามารถติดให้ลูกค้าได้นะครับเพราะว่า ถ้าฟิล์มยังไม่แห้งสนิทอะไรอย่างเงี้ยเราเอากล้องไปติดไว้มันมีโอกาสที่ทำให้ฟิล์มอาจจะมีการเป็น เรียกว่า ฟองอากาศละกันเนาะเป็นฟองอากาศขึ้นมาหรืออะไรพวกนี้แล้วครับเราเลยต้องใส่ใจเรื่องว่าเพราะว่าฟิล์มตัวที่เราให้นะครับไม่ได้ฟิล์มที่ว่า ราคาถูกๆนะตัวนี้เราเรียกว่ามีฟิล์มที่มีมูลค่าค่อนข้าง ระดับหนึ่งเลยเลยทีเดียวเราเลยเรียกว่าเราเสียดายแทนลูกค้าละกันเนาะถ้าถ้าฟิล์มของลูกค้าเองจะเรียกว่าต้องมีเป็นรอยหรือเป็นอะไรขึ้นมานะครับผมต่อมาเนี่ยก็มีจอหลังอีกหน้าจอหลังตัวนี้นะครับผมเปิดให้ดูตัวนี้เป็นสิบสี่นิ้วหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะเป็น Smooth and Slide เปิดลงมานะครับความคมชัดค่อนข้างดีเลยครับตัวนี้เปิดมาปิดได้นะครับ ก็แถมยังมีไฟ แอล อี ดี Backlight ตรงนี้นะครับข้อดีของ แอล อี ดี Backlight ก็คือ เวลาเราดูตอนกลางคืนนะครับตัวนี้จะช่วยให้ถนอมสายตาเราด้วยนะครับนอกจากนั้นมี แอล อี ดี Backlight แล้วก็ยังมีของตัวไฟเออตัวไหนนี่ อ๋อนี้ นี่มีไฟด้วยเวลาเราเปิดหาของในรถเราก็สามารถใช้ตัวนี้เปิดได้เหมือนกันนะเพิ่มความสว่างให้แก่ด้านหลังได้นะครับผมแม่ นี่เป็น เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าด้านหลังทรงของคันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับชุดแต่งของ Rider นะครับมามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับอ่า ไฟนะครับหลายๆท่านยังไม่เคยเห็นว่าไฟของตัวเจ้า Xpander ไม่ว่าจะเป็นรุ่น จี ที หรือว่ารุ่น Cross กลางคืนเป็นยังไงนี่เลยบอกเลยว่าเป็นทรง แอล อี ดี T-shape นะเรียกว่าสวยงามมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับผม วิ่งกลางคืนเป็นเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับว่าเป็น แอล อี ดี T-shape นะครับไฟของป้ายทะเบียนนะครับก็เรียกว่ามาจากโรงงานเลยตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี สองทะเบียนเช่นกันนะครับข้อดีก็คือไม่ต้องกลัวว่าว่าวิ่งกลางคืนเกิดไฟขาดไปอะไรอย่างพวกเนี้ยอายุการใช้งานสูงโอ้ใช้ได้เรียกว่าหลายปีเลยห้าหกปีขึ้นไปแน่ๆสำหรับผมว่านะเพราะว่าขนาดรถ ดีลอดทั่วๆไปยังใช้กันอายุการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยสำหรับไฟสองทะเบียนนะครับมามาดูกันที่ชุดแต่งด้านหลังนะครับของสเกิร์ตของ Rider นะครับ เจ้าสเกิร์ตตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นท่อกลมหรือท่อเหลี่ยมนะครับผมตัวนี้นะครับ ท่อกลมข้อดีของเขาคืออะไรท่อกลมเรียกว่าเขาจะให้ความสปอร์ตค่อนข้างเยอะเลยนะเรียกว่าเหมือนรถซิ่งเลยแต่ว่าสปอร์ตสปอร์ตเลยทีเดียวแต่ถ้าลูกค้าเลือกเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับที่เป็นโครเมียมแบบเนี้ยข้อดีของเขาก็คือเขาจะเรียกว่าเพิ่มของความตัวความหรูหรานะความสปอร์ตอาจจะไม่ค่อยเยอะมากแต่เขาจะมีทรงของความหรูหราขึ้นมาด้วยสำหรับตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ท้ายนะครับจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมลูกค้าจะมองไม่เห็นนะเป็นสีดำนะครับเราใส่ใจในในเรื่องของรายละเอียดด้วยทำเซ็นเซอร์มาติดอยู่ตรงนี่ชุดแต่งนะครับผมไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับสำหรับตัวนี้ ข้อดีมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าคันนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมหรือเรามาสรุปกันว่าคันนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นด้วยราคาครับ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถดาวน์เริ่มได้ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ตกอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองแถมยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาสามารถคุยกันได้ว่าตัวต้องการเป็นโปรโมชั่นยังไงต้องการที่จะว่าออกรถด้วยใช้เงินดาวน์ต่ำหรือว่าต้องการของแถมจัดเต็มหรือว่ายังไงคุยกับเมฆได้ทุกเรื่องเลยนะครับผมหรือลูกค้าต้องการมีเคสอะไรที่ต้องการให้ช่วยดันหรือว่าปรึกษาก่อนที่จะออกรถกันนะครับผมติดต่อเมฆเข้ามาได้เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ หก หก สี่ ห้า หก ตัวนี้นะครับแอดโทรเข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมหรือว่า ติดตามก็สามารถติดตามได้ทั้ง Facebook TikTok นะครับหรือ YouTube แต่หลักๆแม่จะลง YouTube เป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมอ่าเป็นไงบ้างสำหรับคันนี้เรียกว่าสวยงามไหมแล้วก็ลงหน้าส่วนท้ายนี้มาให้ดูไฟ แอล อี ดี นะครับผมนี่ไฟ แอล อี ดี สามหมื่น ลูเมนนะครับสังเกตได้ไหมเห็นเห็นไหมว่ามันจะสว่างแล้วก็ไม่ได้แยงตานะครับอย่างที่หลายๆคนเข้าใจว่าเฮ้ยปกติไฟขาวเนี่ยมันต้องส่องตาแยงตาอะไรพวกนี้นี่เลยว่า คันนี้ปกติอัปเกรดให้ทุกคันนะสำหรับไฟ แอล อี ดี นะ ไฟที่อัปเกรดให้ลูกค้าเนี่ยครับนอกจากที่จะได้เรื่องของความสวยงามที่จะเข้ากันตั้งแต่ไฟ day เรียกว่าไฟอันนี้กันเนาะ daylight หรืออะไรแล้วแต่นะครับที่แล้วแต่ว่าเราติดตั้งมายังไงนะครับไฟหน้า แอล อี ดี ไฟหรี่ของรถที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็เป็น แอล อี ดี เรียกว่านอกจากสวยงามแล้วยังมีความปลอดภัยของไฟนะครับเพราะว่าไฟตัวนี้ครับสว่าง ขึ้นค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับไฟเดิมของรถที่เป็นไฟฮาโลเจนไฟเหลืองๆนั่นแหละที่ลูกค้าเคยเห็นนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับข้อดีของไฟอย่างหนึ่งก็คือความร้อนน้อยนะครับจะทำให้โคมที่อยู่ในตัวของมันเองอ่ะมันจะเรียกว่าหมองช้านะครับเพราะว่าตัวความร้อนมันจะน้อยมากเพราะว่าตัวไฟเองเขาจะมีเรียกว่ามี heat sink อยู่ด้านหลังไฟนะครับระบายความร้อนออกไปนะครับผมจะทำให้ตัวโคมไม่ร้อนเรียกว่าเป็นข้อดีของไฟ แอล อี ดี อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมไงก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับก็ยังไงถ้าสนใจยังไงติดต่อเมฆเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจจะสอบถามโปรโมชั่นตารางผ่อนผ่อนเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ถามสอบถามได้เลยแล้วก็ยังมี แคมเปญของข้าราชการนะครับก็ยังมีส่วนลดเพิ่มให้อีกเช่นกันนะครับผมยังไงวันนี้เมฆขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
When I feel like dying, I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to